โอ้ อากาศดีๆได้เก็บเชอรี่ทาน อร่อย ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรามี plan น่าสนุกมาก เพราะว่าเราจะไปเก็บเชอรี่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถามว่านุ่นชอบเชอรี่ไหมต้องบอกเลยว่ามาก แต่ว่าที่ประเทศไทยของเราเนี่ยแพงมากทุกคนเออแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยที่ซานฟรานนะคะกำลังจะเข้า summer นะมันจะเป็นช่วงแบบมีเชอรี่ขึ้นฟาร์มเชอรี่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการเปิดให้เข้าไปในสวนนะคะแล้วก็เหมือนเก็บค่าเข้าอะไรเงี้ยแล้วเราก็สามารถเข้าไปเด็ดเชอรี่ทานได้ทานได้ในสวนได้เลยคือเราสามารถพกน้ำไปล้างเชอรี่ทานได้เลยแต่ว่าถ้าใครที่อยากเก็บเยอะๆกลับบ้านเป็นกิโลกิโลอะไรเงี้ยเขาก็จะมีถุงให้นะคะแล้วก็ออกมาชั่งด้านหน้าเนาะเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะส่วนวันนี้เนี่ยนุ่นขอล้างหน้าให้ดูก่อนนะคะเพราะว่าเนี่ยสิวจะขึ้นนะเวลามาต่างประเทศที่ไรชอบสิวขึ้นเหมือนแบบผิวมันช็อกอะทั้งน้ำเอยอากาศเอยอะไรอย่างเงี้ยฝุ่นเอยนะมันก็จะเหมือนจะเป็นสิวตรงเนี้ยทุกคนมันจะแดงๆแล้วแบบพอกดไปมันก็จะมีแบบปวดๆนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่นก็จะใช้เป็นเจลล้างหน้าที่จะช่วยในเรื่องสิวนะคะเป็นตัวนี้ตัวนี้ดีมากเลยนะคะเป็น Purely Acne Cleanser นะคะตัวนี้เราจะใช้ประมาณขนาดเท่าหนึ่งเหรียญสิบนะคะใช้ไม่ต้องเยอะมากนวดนวดวนทั่วใบหน้าหนึ่งนาทีนะคะแบบนี้ เออตัวนี้คือเป็นเจลล้างหน้าที่คุมมันด้วยนะคะแล้วเขาเคลมเรื่องหัวสิวหลุดในสองสัปดาห์นะคะนวดไปเรื่อยๆหนึ่งนาทีมันก็จะรู้สึกแบบผ่อนคลายสบายผิวมากนะคะ ตัวนี้ส่วนผสมหลักของเขาคือ Salicylic Acid Acne Butter นะคะเออคือมันจะช่วยในเรื่องคุมมันแล้วก็จะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบของสิวนะคะตอนนุ่นใช้คือแบบหัวสิวมันจะแห้งแล้วค่อยๆหลุดออกง่ายมากอะนะเป็นเจลล้างหน้าที่แบบอ่อนโยนมากคือเวลาเรานวดไปอะมันจะรู้สึกไม่แห้งแล้วแบบผิวจะนุ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะคนไม่เป็นสิวก็สามารถใช้ได้นะสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะสำหรับคนเป็นสิวนะคะลองลองเลยตัวนี้ปังจริงเดี๋ยวเรารีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปกินเชอรี่กันจ้า ชะดา วันนี้คือชุดไปเก็บเชอร์รี่ของเรานะคะ เออ สีเข้ากับเชอร์รี่มากนะคะ ตัวชุดก็คือเหมือนผ้าปูปิกนิก <laughs> ข้างในนะคะ เป็นเสื้ออย่างนี้ เนื่องจากว่ามัน summer ใช่ไหม ก็ไม่ร้อนมากนะคะ ใส่อย่างนี้ได้ เออ ไม่ร้อนไม่หนาว แต่ว่าตอนคืนหนาวนะคะ ก็ต้องมีเสื้อคลุมนิดหน่อย แล้วก็กระโปรงก็จะเป็นกระโปรงแบบเข้าเซตกันอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนเรื่องราวคือรถติดมาก ติดมาห้าสิบ ห้าสิบห้านาทีแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ นุ่นกับน้องดีมก็จะลงไป Target ข้างหลังนะคะ เพื่อที่ไปซื้อ
ช้อปปิ้งระหว่าง
ช้อปปิ้งระหว่างรถติด
เขาลืมของสำคัญ
เออไปดีกว่า มันไปจริง อ๋อ เออ เออ มีในกระเป๋า สิ่งที่เราต้องการก็คือขนตาปลอมกับ น้ำเปล่าหิวน้ำมาก มันต้องมีทุกที่ เย้ เพียบ เลือกเลยจ้า เอาไม่ไม่หนา
ฝั่งเดินไปได้
สรุป mission เรา complete นะคะ นี่ ได้ขนตาปลอมไม่ใช่แค่คู่เดียวทุกคน ได้มาถึง สิบสองคู่ แล้วก็มีนี่จ้าให้เข้ากับวันนี้ เป๊ปซี่เชอรี่ นี่ ออกกำลังกายตอนเช้ามาก ไม่แล้วเมื่อกี้ตอนที่จะวิ่งเข้าไปอ่ะ น้องตะโกนดังมากนึกพี่นุ่นแมสนึกว่าลืมแมสแล้วก็คือต้องกลับมารถอีกรอบแต่ว่าหลังเราอย่าหาลืมขนตาจ๋าเราต้องวิ่งลงเลยเนี่ยเห็นไหม
อย่าเรียกว่าเรามึง
<laughs> วันนี้เรามีสมาชิกไปด้วยสองคนนะคะ ก็คือน้องดรีม แล้วก็จ๊ะจ๋านะคะ เออจ๊ะจ๋าเป็นแฟนคลับ number one แล้วก็น้องดรีมเป็นแฟนคลับ number two ที่ซานฟราน ก็คือทั้งซานฟรานอะดูอยู่สองคน <laughs> คนอื่นไม่ดู โอเคเราก็กำลังจะไปเก็บเชอร์รี่แล้วนะคะ ซึ่งการเดินทางนะก็จะเป็นเดินทางรถยนต์นะคะจ๋าจะขับพาไปเนาะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้รถติดมาก มันน่าจะมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะจ๊ะ
เพื่อนมารีบเอารถไปล้างเลย
เออ
ล้างต้อนรับเพื่อน
ขี้นกติดอยู่ตรงหน้าต่างอะค่ะว่าไอ้คันไหนของมันวะอ๋อ
โอ้คนนั้น
อ๋อก็คือดูดูรถจากขี้นก
กัดที่นั้นใช่แน่นอน ดูรถจากขี้นก
อืมขอไอเดีย
นี่ทุกคนให้ดูนะคะว่าจะมีหลายไร่มาก นี่ มีหลายไร่มีหลายสวนมาก แต่ว่าเราจะถึงสวนที่เราจองไว้แล้วนะคะ อีก หนึ่งนาทีถึง เดินทางจากซานฟรานซิสโกนะคะ มาฟาร์ม จี แอนด์ เอส Cherry Farm นะคะ เป็นเวลาสองชั่วโมงก็คือรถติดหนึ่งชั่วโมงจริงๆขับรถมา ถ้ารถไม่ติดอ่ะหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเชอร์รี่กันนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะจะอากาศร้อนกว่าในซานฟรานเนาะแต่ก็เป็นอากาศที่เย็นกว่าบ้านเราอยู่ดีประมาณเอ่อยี่สิบสามนะคะ เย็นแต่ว่าคือแดดมันร้อนไงมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ยลมเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวดูตอนคืนเลยจ้าหนาวสั่นไม่ไหวนี่เขาก็จะให้ถุงเรามาอย่างนี้นะคะ คนละใบ นี่เป็นถุงพลาสติกด้วย เออ บอกให้เอาตะกร้าหวายมาไม่รู้จักเอามา คนนั้นเก็บมาแบบเต็มมาก
อันนั้นคือเอาไปขายหรือเปล่า
เต็มมากเยอะมาก เขาได้มาเต็มถุงใหญ่ๆเลยอ่ะจ๋าเขาไปเอาตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาไปตามมา
เอาที่มันมีต้นมีเชอร์รี่ด้วยนะ ทุกคนอย่างนี้ยังไม่สุกนะคะ อย่าเพิ่งเด็ดเนาะอ่า เดี๋ยวเราจะมาหาลูกที่มันสุกแล้วกันนะคะ
อยู่ข้างใต้ที่นู่น
ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ เห็นไหมอ่ะ
ไม่เจอ
นี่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 
ถึงไหม
นี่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 แต่ไม่ถึงนะ ต้องโน้มกิ่งลงมา
นี่นี่นี่ตรงนั้นด้วย
เป็นอะไรก่อน
ตื่นเต้น
อุ้ย
เอ้ยเป็นไรก่อน
นี่เจอแล้วนะคะเชอร์รี่ มันจะมองเห็นยากอยู่เหมือนกันนะกว่าที่จะเก็บได้ แล้วเราจะเก็บยังไงดีอะจ๋า
นี่เอาลูกนี้เอามา
นี่ทุกคนเชอร์รี่แบบสดๆจากต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะชิม หืม อร่อย อร่อยมากเลยอะทุกคนเทคนิคก็คือนะคะ ถ้าใครที่แบบไม่ได้อยากกินเยอะ ไม่ได้อยากทานเยอะก็เสียค่าเข้าเข้ามาหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็เด็ดกินเลยนะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเอากลับบ้าน เพราะว่าเวลาที่เราเอาออกไปชั่งน้ำหนักอะไรเงี้ย ก็ยังถูกกว่า เออ ยังถูกกว่าที่อื่น โอ้โห สายลุยของเรา มันมีแต่สูงๆนะคะ ก็ใส่ชุดเก็บเชอร์รี่มากะจะถ่ายรูป
นี่คือชุดเก็บเชอรี่นะคะ
เชอร์ลิงบนต้นเชอร์รี่นะคะหนึ่งอัตรานะคะ นี่ทุกคนได้มาแล้วนะคะเชอร์รี่ นี่ดูดิ ว้าวอึ๊บกินเลยอร่อยอ่ะ
หวานไหม
อร่อยมาก
กรอบไหม
ที่สุด มีอีกเยอะเลย
ไหน
ต้นเนี้ยเยอะมาก
เออนั่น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 
พูดสวย
เห็นไหม
อุ้ยลูกแฝด
โอ้ยเต็มเลย
เป็นนักเก็บเชอร์รี่ได้เลยนะเนี่ยโอ้
ต้นนี้ดีอืม
สนุก อืม
อ่ะอ่ะใส่เข้ามา
ใส่ถุง
แล้วลงลงออกตักตักตัก
โอ๊ยทำอะไรกันอะอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่อง ทุกคนแบบเยอะมาก เยอะแบบน่าจะมีเป็นโลอ่ะ
โอ้ย
ไม่แชร์
อันนี้กะรวยเลยนะเนี่ยข้างใต้คือเยอะมากทุกค
น้องเขาโต เยอะมาก
น
นี่ทุกคนดูนะ มันจะอยู่ใต้ใบอย่างเงี้ยทะเดม เห็นไหม เยอะมาก เด็ดให้หมดจ้า อึ๊บ อุ้ยชอบกินเชอร์รี่แบบมีก้านมากเลยอ่ะ
ทำไมกินก้านเหรอ
ไม่ได้กินก้าน ชอบแบบตอนดึงอ่ะ ตอนอมเข้าไปในปากแล้วดึงอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้ลูกใหญ่มาก ว้าว ได้เป็นพวงเลยนี
เอามาทั้งพวงโอ้ย
่
ได้ทั้งพวงเลย
อุ้ย เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
ดีดิมเขาเอาบันไดมาละ
ก็บอกแล้วว่ามันกะเอารวยเลย
เขายอมไม่ได้
มันจะไปขายคนที่ตึกมัน
เขายอมไม่ได้ เยอะเลยจ๋า อู้ เยอะมาก อู้ นี่ทุกคนให้ดูนะคะ หน้าก็คือแบบ ไม่มันเลย คือเก็บแบบมันมากเหนื่อยมากนะ แต่ว่าหน้าก็คือ ยังไม่มันเลยนะคะ เพราะว่า เขาช่วยควบคุมความมันด้วยใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย บริเวณที่เหมือนจะเป็นสิวเมื่อเช้านะคะ กดๆไปแล้วมันไม่รู้สึกปวดแล้วทุกคน ก็คือ ปังไม่ไหว เก็บเชอรี่ต่อจ้า เออ สดใส เออ เป็นคนสวยนะ
เออ
เออ
ท่าเขาแหละท่าเนี้ย
เออ ว่าไป โอ้ยรูปเขาเน็ตไอดอล โอ้ เยอะมาก
อื
พริตตี้เชอรี่เหรอจ๊ะ
ม
ทุกคน
โอเค
เราขึ้นมาได้แล้วธุรกิจเราจะต้องเจริญรุ่งเรือง แน่นอน เด็ดจ้ะ เอาให้หมด โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ มันไม่พ้นแดดจ๋า มึงขึ้นไปอีก หน้ามันไม่โดนแดด
มึงก็รู้ว่ากูกลัว
กูจะนั่งบนยอดแล้วนะ ไปไป บัวลอย เถียงกันตีกันอะช่วยกันนะ ใส่แว่นให้โพกหัวให้ แต่ดูก็ตีกันกูงง แล้วพวงเชอรี่ก็คือเป็นพวงรีไซเคิลนะคะ
มึงเห็นไหมพวงเชอรี่เนี่ยกูเก่งมือสุด
พวงเดิม แล้วก็ไม่ใช่ไรกลัวความสูงด้วยหนึ่ง ถือเชอรี่ด้วยหนึ่ง
กลัวความสูงก็กลัวแต่ความสวยก็ต้องมา
เออ production เออ น่ารัก
นี่หันหน้ามาทางนี้ทางนี้ นี่บิดตัวเปิดตัวหน่อยเปิดตัว
เออ เออ เออ
เออเออ
เออ สวย อาหารมาหน่อย
หันมา
ทุกคนนี่เรามาเก็บเชอรี่กันค่ะ นี่ดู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  เยอะมาก นี่ดูดิ ข้างบนเยอะมากทุกคน อากาศดีๆ ได้เก็บเชอรี่ทาน อร่อย ทุกคนเยอะมาก ดูดิ เยอะมาก แล้วมันน่ารักอะมันอยู่กับต้นอะ คนนุ่นเหนื่อยแล้วนะคะ เพราะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในสวนแบบหนึ่งชั่วโมงเต็ม แพนไปที่เพื่อนเรา ก็ยังเก็บกันอยู่เป็นลิงเลยนะคะ นี่ ลิงโผล่หน้ามาหน่อยลิง แล้วบอกกลัวความสูง โอ้โห นี่ปีนต้นเลยค่ะ อะไรเอ่ย
กล้องมานี่
ดูปีนขึ้นไปเนี่ย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยตอนตอนลงด้วยนะ
ดู
อันนี้คือความแบบ
<laughs> ลงเองค่ะ ถุงละโลได้เนี่ย เก็บไปทำอะไรเอ่ย เนี่ยดูดิ เราเก็บกันเรียบร้อยแล้วนะ เวลาผ่านไปประมาณสองชั่วโมง เด็กสวนสองคนนี้เจ็บกันมาอย่างจริงจังมาก มีการเดินชิมด้วยนะว่าต้นไหนอร่อยแล้วค่อยเก็บ นี่เก็บกันมาประมาณสี่โลนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชั่งดูว่าสี่โลราคากี่ดอลลาร์นะคะ
Hi. Hi.
Good.
You guys ready? You have an appointment?
Yes.
And yeah, and I
So you had six point three pounds
six point three pounds, okay.
and you had five point nine.
Five point nine, okay.
You beat her.
ถุงเนี้ยทุกคนประมาณสองโลนะร้อยแปด สิบ
Okay, so that's gonna take ten fifty off your total.
ถุงนี้ประมาณโลครึ่ง
Ten fifteen.
It'll take take ten fifty.
ร้อยห้า สิบ ถูกมาก คือแบบรวมค่าเข้าแล้วก็ยังถูกอ่ะ
Fee on.
กินเชอรี่ให้ตายไปเลยจ้า เดี๋ยวจะทำแยมเชอรี่ให้ดู ทุกคนเมื่อกี้จะบอกว่าเชอรี่อ่ะที่ชั่งมานะคะ ก็คือ หกจุดสาม
หก จุดสามกับห้าจุดเก้า
หกจุดสาม กับ ห้าจุดเก้า พาวนะคะ ก็คือประมาณ ห้า โล สองจุดห้า โล สองถุงนะคะ ก็อยู่ที่ห้าเชอรี่ ห้า โลนะคะ อยู่ที่ราคา สามสิบสอง เหรียญ หรือว่า ราคาประมาณ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทไทย ซึ่งเวลาที่เราไปซื้อเชอร์รี่แบบที่ไทยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันเป็นกล่องๆอ่ะ กล่องหนึ่งประมาณ สองร้อย สามร้อย ใช่ไหมทุกคน มันจะมีประมาณแบบ ห้า ขีดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือครึ่งโล แต่อันเนี้ยคือ ห้า โลนะคะ หนึ่งพัน บาท แถมได้เด็ดเองด้วยเนาะ
ใช่
Enjoy สุดๆนะคะ ปีนเป็นลิงเลยสองคนเนี้ย โอเค ก็กลับไปเจอกันที่บ้านนะจ๊ะ ทุกคนวันนี้สนุกมากนะคะ ได้เชอร์รี่มาแบบจุกๆนะ ก็ห้าโลกินยังไงหมดก่อนพี่สาวนะคะ เออ วันนี้นะคะกลับมาแล้วนะ เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราจะล้างหน้ากันก่อนนะคะ ใช้เครื่องสำอางแป๊บหนึ่ง โอเค นี่นะคะ เราจะใช้ตัวเดิมเลยที่ใช้เมื่อเช้านะคะ Purely Acne Cleanser นะ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ ก็ใช้ไปได้เลยจนกว่าจะชัวร์ว่าสิวจะหายนะคะ นี่ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจลอย่างนี้นะคะ ปกติเจลล้างหน้าสำหรับผิวมันเนี่ยจะค่อนข้างแบบเอียดตึงผิวนะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็นเลยนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้สบายเลย ที่สำคัญเนี่ยใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์สิวได้ทุกประเภทเลยนะคะ ช่วยลดโอกาสการเกิดสิวใหม่นะคะ แล้วก็ใช้แล้วสิวไม่เห่อะทุกคน ที่สำคัญเนี่ยเขาไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองถึงเจ็ดชนิดนะคะ ถ้าใครกลัวเป็นสิวหรือแบบอยากป้องกันสิวเนี่ยตัวนี้ก็สามารถล้างได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอ่อนโยนสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย จะผิวไหนก็ใช้ได้หายห่วงนะจ๊ะโอเคก็หมดวันนี้แล้วนะคะ วันนี้สนุกมาก ถ้าใครที่อยากเห็นนุ่นทำอะไรในอเมริกาอีกนะคะ ก็เม้นมาด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเสาะหาแล้วก็ไปทำให้ดูแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย